นี่ค่ะแฟนคลับ วันนี้ยายกับน้าเล็กมาเสิร์ฟบาตร
มาบุญดัก
<laughs> มาเสิร์ฟบาตรเพื่อน้อยพิทัน
ตักคนทำบุญตักบาตร
คนหลาย ฮอพรรษา แล้วลาเสื้อแล้วลา เมื่อยเลย
สลาพร
ก่อนก่อนเพื่อนน่ะไปทัน เนี่ยมาทางพี่ มื่นแล้วเรียนภาคที่ตุ่มมา ยานพิทันเสื้อบาตร คนหลายอะเนาะแม่เข้ามาสาย
อ๋อทันอยู่เด้อล่ะ
จอดรถไว้ทางนอกเลี้ยนเข้ามาฝ่าเลี้ยนเข้ามา แม่ไปไหว้เจดีย์ปะ
อืมไป ไปไปมือออกแล้วจ้ะ
ปะ
เออ
อืม
เรียกแห่งมื่นบอก
ห้องเรียกกระเมินอยู่แล้ว
คอยไปได้กลับกันไม่ทันเลย
มาไหว้เจดีย์จ้ะพระบรมธาตุเจดีย์
คือบ้างคือ
<laughs> นี่แหละ นี่ขี้ไข่น้ำเขาห้องขี้ไข่น้ำบ่แม่
อืมที่ใจหนังสลายโหโห
เออ <laughs> สาหร่ายบก เป็นตะเมิน อืม มาเด้อแฟนคลับทำบุญนับกันเด้อ เนี่ยถอดรองเท้า
จะหินมันมีไฟอยู่นี่เนาะ มื่น ตีน
ไม่เมื่อนเด้อถอดรองเท้าแล้ว ได้ไหว้พระ
โอ้ มันเจอไม่ออกมาเลย มื่นโหฟาดเลย
เออเมินดู แม่แล้วเหรอเมิน
เออแต่เออ นี่คือจังอันตรายนะเนาะ
อ้าวฝนเนาะฝนตก
มาทำบุญ มันเสี่ยงมัน สาวผมนั่งอยู่ตรงนี้
เออ คนล้างมือทื่อ
ที่เทน ที่เทนภาพ
ๆเออ
เดี๋ยวทางใจนะ
เออ
โอ้รถค้าเนาะจะไปขอดักเนาะ
ของเฮาเด้ซะ
ของเฮาไป
ของเฮาเรารถวิคาบ่ รถคา
รถติด อืมจมมิดหลอเลย อืม แมน
อืมกำลังละกลับละ
ลงจะจืดเลยเนาะ
อืม รถเก๋งอีสำ
น่ะรถเก๋งได้นะคือหนึ่งรถ นี่เฮาคือ
กำลังย่างกลับย่างมาหารถ <laughs> โอ้ยมื่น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  มาย่างไปเดาะยานมื่น เพื่อนะหัวเตะเนาะ ลมมื่น
ไม่อ่อมเงินช่องแบบ
จากแล้ว แม่น
อ่อมอย่างที่ยิ้มคือเฮา อ่อมเป็น
พอดีรถ
เป็นวัดใหญ่ค่ะวัดนี้วัดใหญ่ วัดดัง
แม่มาถ้าปีมันละมึน อืมไก่ไก่เอามา
อืมเป็นวัดโอ้มีกระต่ายผมด้วยกระต่าย เอาไปอยู่ห้องนี้เนาะเอาไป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 ขึ้น
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อกระต่าย
ที่ห้องจางเลย ที่ไหน
โอ้
อืม
มีกระต่ายนำ
เอาเอา
ไปแล้ว
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แม่เพิ่นเด้อเฮยเยอะ
เออเออระบาด อือหือ
อุ้ยแม่กระต่าย
เชื่อ
นี่ละตีนนี่
มาเลย โอ้ยกระต่ายด้วยอุ้ย เป็นวัดป้าค่ะวัดนี่เป็นวัดป้าเป็นต้นนั้นก็จะมาเด้อสิพามากราบมาไหว้เจดีย์
นี่ละเห็นได้ไหม
เอาดังๆค่ะ
<laughs> หูหลายแท้นะ
<coughs> หน่อยส่วนหน่อยผู้ทั้งผู้ทั้งเต็มเถอะ
อันนี้ทางโออันข้างในน่ะแห่งหลายมีกระต่ายมีเปลือนหลายแนว
ทาง เป็นวัดป้าค่ะเป็นวัดป้า
แม่เขาบอกแล้วแม่รถเขารถจะเขาวิเฮอเอียดจ้าแม่
อ๋อบอกมาไม่ใกล้คุกๆมาพี่
เออ โอ้แม่เบิ่งนะ เอารถของเงี้ยก็มันมึน
อ๋อ
ซื้อยายกะฮัด
อ๋อ อืมใกล้นะถ่ายเอาเนี้ยเลยคนจะอยู่ทางใกล้สิยังถ่ายให้แน่
อืม
คนใกล้สิเถอะ
เออเฮ็ดใกล้อยู่
อืมคนโอเค
ถ่ายทางเตยอยู่อะแต่โอนแต่ เออเจ้าเจ้า หันมาไหม